เพชรแสดงอยู่ที่วัดบางเรนตำบลบางเรนอำเภอบางเรน จังหวัดนครปฐมนะครับ เป็นงานธรรมกิจนะครับของคุณแม่บุญทิ้งแก้วประดิษฐ์
ผม
หนูนี่เหรอ
นั้นหรือ ชื่อไอ้หมอ
รูปร่างแจ๋วแหวว
เป็นหนุ่มฟอ หล่อเฟียว
ไม่เคยมีใคร
อีแมว
อะไรคะ
อะไรของมึงเนี่ย
ร้อง
มึงบ้าหรือเปล่ามึงเล่นลิเกไปกี่ปีแล้วอีแมว
ทำไมหนูร้องก่อนนะเมื่อกี้
กูรู้ว่ามึงร้องก่อนมึงร้องมันไม่ผิดแล้วแล้วมึงมาร้องอะไรพร้อมกูเรา
อ้าวมันไม่ร้องพร้อมกันเหรอ
ลิเกเนี่ยใครออกก่อนเขาต้องร้องก่อนให้กูร้องก่อน
อ๋อ ออกก่อนร้องก่อนเหรอ
เออ
จ้าจ้า
นั่งไกลๆหน่อยก็ได้ เห็นขนตามึงแล้วกูหนาว นึกว่าใบพัดลม ให้กูร้องก่อนไม่ต้องร้อง
แฟชั่น
รู้เรื่องไหมเนี่ย
รู้แล้ว
ผมนั่นหรือชื่อไอ้หม้อ
หนูเองมีชื่อว่าแมวค่ะ
เป็นหนุ่มฟอ
เนี่ยพี่โม
หล่อเฟียว
ค่ะ เป็นพี่ชายน้องแมวเองค่ะ
มาอยู่กลางป่า
คุณพ่อคุณแม่ตายหมดแล้ว
ชายคาเดียวอีแมว อะไรของมึงเนี่ย
ก็พี่หมอไม่ให้แมวร้องแมวก็ไม่ได้ร้อง
ก็มึงไม่ร้องมึงก็ไม่ต้องพูด แล้วคนดูเขาจะฟังกูยังไง
อ่ะ แกไม่เห็นไง
อะไร
คนดูมีสองหูสองตาเนี่ย
เออ
อีกหูหนึ่งอีกตาหนึ่งฝั่งเนี้ยก็ฟังแกดูแกไปสิ อีกหูหนึ่งตาหนึ่งฝั่งเนี้ยก็ฟังข้าไง
อีแมวฟังไปฟังมาดูไปดูมาหูตาหลุดพอดี มึงไม่ต้องร้องไม่ต้องพูดให้กูร้องก่อน
อ๋อ
เข้าใจไหมเนี่ย
ไม่ต้องร้องไม่ต้องพูด
เออ
ได้
ผมนั่นหรือชื่อไอ้หม้อ เป็นหนุ่มฟอหล่อเฟียว มาอยู่กลางป่า ชายคาเดียว อีแมว มึงบ้าเปล่า
ทำอะไรผิดอีกอ่ะ
มึงไม่ผิดหรอกมึงบ้าไงไม่ให้ร้องเสือกพูดไม่ให้พูดเสือกลำลำลำบทกว้างที่ลูกหูลูกตากูเนี่ย
หนูเป็นลิเกไม่ให้หนูร้องไม่ให้หนูรำ
มึงก็เล่นทีละคนเจ้
ใครคะ
ใคร เรียกใครคะ สองคนไป
สองคน
กูปวดหัวมึงจริงๆเชียร์
ให้หนูคนเดียวพอพี่มอมันไม่เอา
เอา
ขอบคุณนะครับ
ขยันจริงๆไม่ให้ร้องเสือกพูดไม่ให้พูดเสือกลำ หรือมึงแต่งตัวมาจากไหนเนี่ยฮะ
ขอบคุณนะครับ
หายแต่งตัวไม่เป็นลิเกเลยอีแมว ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณพี่สาวนะคะ โอ้ยทำอะไรก็ไม่ถูกใจเลย
เอางี้กูไม่ร้องละมึงร้องไปเลย
โอ้ย เอ้าพี่หมอไม่ร้องแมวก็ไม่ร้อง
กูไม่ร้องละมึงร้อง ฮะ มึงไม่ร้องแล้ว
ไม่ร้อง
มึงนี่หลายอย่างจังเลยเอาไม่ร้องก็บอกเขาไปเป็นใครมาจากไหน
หนูเองมีชื่อว่าแมวค่ะ มีพี่ชายชื่อว่าพี่ไอ้หมอ ทำไมอ่ะ
กูก็ยังไม่ได้พูดอะไรเลยเนี่ย
นี่ ว่ากันไปนะแก
อะไรอีกล่ะ
เราอยู่กันมาสองคนตั้งนานแล้วใช่ปะ
เออ
โอ้โห เนี่ย ฉันน่ะมองเห็นไอ้ข้างบ้านน่ะข้างบ้านเราแกเห็นป่ะ
ทำไม เออ
มันมีผู้ชายกับผู้หญิงมาอยู่ด้วยกันสองคน เนี่ย
มึงไปมองอะไรเขาไม่ได้เดินมาให้รางวัล
นึกว่าให้รางวัลหนูเดินมาแล้วหนู
ไม่ใช่ใครอะทางไหน
เดินมาแล้วเดินมาแล้วเดินมาแล้ว
เอาทางนู้นเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเอาตังค์ก่อน
แม้ทีนี้ไวใช่นะ
เอาต้องไวดีฮะที่หายงานเหลือวันนี้วันเดียว แล้วหยุดตั้งกี่วันล่ะเอาขอบคุณครับ พรุ่งนี้ก็ว่างนะครับผมยังรับสมัครเจ้าภาพอีกหลายคืนนะครับ ถ้าใครอยากจะหานะครับผม
พี่หมอ
ขอบคุณครับขอบคุณครับว่า
แม่เขาไม่ฝากให้ข้ามั้ง
เขาไม่ได้ฝากกันดิทำไมมึงจะจัดงานอะไรเขาถึงจะฝากให้มึงเหรอ เมื่อกี้อะไรว่าอะไรนะไอ้ผู้หญิงผู้ชายข้างบ้านทำไม
ก็บอกว่าสอง ก็มันอยู่ด้วยกันสองคนก็เหมือนแกกับข้าเนี่ย
เออ
แต่อยู่มาวันนึงเว้ยแก
ทำไมอ่ะ
ข้าเห็นเลย
ทำไม
เห็นนี่ผู้หญิงอะสิ
อืม
จู่ๆอะท้องมาโตงี้เลย พี่ มันทำยังไงกันถึงท้องโตอย่างเงี้ย
อ้าวแล้วกูจะมาพูดให้มึงฟังยังไงอีแมว
ทำไมไม่เหมือนแกกับข้าข้าไม่เห็นท้องโต
มึงบ้าแล้วมึงเข้าใจผิดไปใหญ่แล้วอีแมว
ทำไมอะ
คือมึงกับกูเป็นพี่น้องกันมึงเข้าใจไหมมึงกับกูเป็นพี่น้องแต่อีคนข้างบ้านไอ้ผู้หญิงผู้ชายเนี่ยที่มันท้องโตเนี่ยคือเขาเป็นผัวเมีย ที่ท้องโตๆเนี่ยเขามีลูก
แล้วผัวเมียเขาทำยังไงกันถึงท้องอ่ะ
แล้วกูจะไปบอกให้มึงฟังยังไงมันบอกไม่ได้เดี๋ยวถึงเวลามึงเรียนรู้ของมึงเองกูพูดไม่ได้
ไม่ได้ แกก็บอกข้ามาสิ
บอกไม่ได้เรื่องวันนี้ใครเขาก็บอกกันโจ่งแจ้งเลยอีแมว
เอาถ้าแกบอกไม่ได้ลองทำท่าให้ดูสิเอา
อีแมวถ้าเกิดว่ากูทำท่าได้กูคงทำไม่หยุดแล้ว คือกูไม่บอกมึงไม่ต้องมาอยากรู้อยากเห็นหรอก
แกจะบอกไม่บอกเนี่ย
กูไม่บอก
ไม่เป็นไรถ้าแกไม่บอกเดี๋ยวไปถามไอ้ข้างบ้านก็ได้
เฮ้ยเดี๋ยว มึงนั่งดิมึงนั่งเลย
ก็บอกหน่อยอะข้าอยากรู้
เดี๋ยวกูบอกก็ได้แต่ว่ากูเล่าเที่ยวเดียวแล้วไม่ต้องมาถามซ้ำอีกนะ
ไม่ถามแล้ว
สมมุตินะกูจะเล่าให้มึงฟังว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องสมมุติ
อ่ะ
มีไอ้ผู้ชายบ้านเหนือกับผู้หญิงบ้านใต้เนี่ยมันรักใคร่ปองดองกันก็เลยส่งผู้ใหญ่เฒ่าแก่เนี่ยไปสู่ขอ
ท้องเลยไง
ยังวะ สู่ขอกันเสร็จถึงพิธีงานแต่งงานส่งเจ้าบ่าวเจ้าสาวเนี่ยขึ้นเรือนหอ
ท้องเลยไง
ยังวะ พอขึ้นเรือนหอเสร็จแล้วเนี่ยไอ้ผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยมาอยู่สองสองแล้วต่างคนต่างถอดเสื้อผ้าทีละชิ้นทีละชิ้นทีละชิ้นพอถอดเสร็จไอ้ผู้ชายทิ้งระเบิดปึ้ม
โอ้ ตายเลย
ตายที่ไหนแล้วท้อง
เฮ้อ บ้าไงพี่หม้อ
ทำไมล่ะ
ทิ้งระเบิดอะไรท้อง
ทิ้งระเบิดปุ๊บท้องเลย
แล้ว ไอ้ผู้ชายเนี่ย มันมีระเบิดทุกคนไหมอะ
ไอ้อีแมวมึงถามแปลกๆมันก็ต้องมีทุกคนที่ผู้ชายอ่ะ
จริงไงน่ะ
เออ
ลุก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 เลยลุกลุกสิลุกก่อนลุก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 
อะไรอ่ะ อะไรของมึงอีกวะ
ไหนแกลองทิ้งระเบิดให้ข้าดิ
อีแมวเดี๋ยวกูพุ่งเหลาเลย มึงบ้าไงมึงน้องกู
มันบ้ายังไงอ่ะ
ถ้ามึงไม่ใช่น้องกูมึงมาพูดอย่างนี้กูก็กูทิ้งที5 ลูกเลยอีแมว
คนบ้าอะไรมีระเบิด5 ลูก
หัวกูระเบิดพวง
โอ้
ไปเฝ้าบ้านนึกว่าไปทำงานแล้ว
เสียคนอื่นนะรู้แล้ว
ไม่ต้องไปถามคนข้างบ้านด้วยละมึงอะ
ไม่ถามจะมาถามทำไมล่ะ
แล้วทำกับข้าวรอไปด้วยเดี๋ยวกูกลับไป
และ
รู้
หม้อ
ทำงาน
แล้วแหมพี่บ่นจริงสั่งนู่นสั่งนี่โอ้โหมีน้องอยู่คนเดียว
เก้า เข้าป่าตัดไม้ ให้แมวน้องสาว